เสียงตบมือต้อนรับนะคะท่านนะคะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทเทพทานโอสถผู้ผลิตนะคะสมุนไพรยาแผนโบราณประธานกรรมการบริษัท Di-Well กรุ๊ปจำกัดและประธานกรรมการบริษัท BEMORE LIFE เสียงปรบมือดังที่สุดต้อนรับนะคะท่านดร.นะคะปิยนันท์มงคลสุริยะเดชค่ะ
มงคลสุริยเดชครับ เสียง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 
ตื่นเต้นมากนะคะ
หมอรู้สึก รอคอยคือ รอคอยทุกๆสิ้นเดือนที่เราจะมาเจอครอบครัว BEMORE LIFE ที่เพิ่มลูกๆหลานๆขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เหตุผลเพราะว่านั่นหมายความว่าครอบครัวทุกครอบครัวจะมีร่างกายที่แข็งแรงจะมีความมั่นคงทางการเงินนั่นคือสิ่งที่หมอปรารถนานะคะฉะนั้น เรื่องของ เขาเรียกว่า ประวัติของหมอนะคะขอเมื่อสักครู่ตอนเปิดงานตอนที่พิธีกรทั้งสองท่านพูดถึงว่าวันนี้ใครเป็นคนใหม่หมอได้นับไว้หมดแล้วทีนี้หมอจะถามมันจะดูว่ามือเดิมไหมคะ ใครเป็นคนใหม่ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ อ๋อโอเค น้อยกว่าตอนแรกนะคะตบมือให้คนใหม่ด้วยค่ะ นะคะก็เรื่องประวัติก็อาจจะให้พวกแม่ทีมของ เขาเรียกว่าพี่ๆของท่านทุกคนเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ หมอแค่จะบอกว่ากราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ของหมอนะคะทุกๆครั้งที่หมอขึ้นบนเวทีจะไม่ลืมที่จะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ รูปคุณพ่อคุณแม่หมอไปไหนแล้วนะคะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เสด็จลงมาจากสวรรค์เลยเหรอคะน้องเปรี้ยว <laughs> นะคะออกมาแล้วนะคะนี่คุณแม่ค่ะมีแต่คนบอกว่าคุณหมอเป็นคนจีนทำไมคุณหมอไม่เหมือนคนจีนเลยนี่หมอเหมือนพ่อค่ะเนี่ยตาเหมือนไหมคะนะคะคนไทยก็บอกว่าถ้าเหมือนคุณพ่อจะไม่อาภัพคุณแม่มาจากเมืองจีนคุณพ่อคุณแม่มีลูก10 คนหมอเป็นคนที่10นะคะ ผู้หญิง6พ่อเดียวแม่เดียวนะคะเดี๋ยวบอกว่าหลายๆแม่แม่เดียวนะพ่อเก่งค่ะนะคะแล้วคุณแม่ก็ทำคลอดเอง คุณแม่ทำคลอดเองคุณแม่เป็นหมอตำแยนะคะฉะนั้น จากที่แล้วก็ จากเดิมนะคะสมัยก่อนเขาก็จะไม่ได้ผู้หญิงเรียนหนังสือมากมายเพราะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีนโบราณเนี่ยผู้หญิงเวลาแต่งงานแล้วออกไปข้างนอกก็คือไปอยู่กับครอบครัวสามีเขาเรียกแต่งออกนะคะแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเวลาแต่งคือแต่งเข้าจะได้ลูกสะใภ้กลับมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะรักผู้ชายมากบอกว่าการมีลูกผู้ชายก็จะได้ลูกสาวกลับมาแต่การที่มีลูกสาวก็จะต้องแต่งออกแถมสมัยถ้าที่เขาเคร่งวัฒนธรรมก็จะต้องแถมเงินให้ด้วยเช่น ผู้ชายมาขอเนี่ย1 ล้านบาทอย่างเงี้ยสินสอดทองมั่นฝ่ายผู้หญิงก็จะต้องเกกลับไปอีก1 ล้านบาทหมายความว่า ถ้าเพื่อให้เขาเนี่ยดูแลลูกสาวดีๆนะคะที่บ้านจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แล้วก็ ที่บ้านผู้ใหญ่ก็จะเป็นที่ประเภทคุณพ่อคุณแม่หาให้นะคะคือเห็นคนนี้ดีก็จับแต่งงานจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นหมอตำแยมีทำคลอดให้คนฟรีนะคะสมัยนู้นคุณพ่อคุณแม่มาจากคุนหมิงมาเจอคุณพ่อที่เพชรบุรีอันนี้คร่าวๆนะคะแล้วก็ไปสไลด์ต่อคือที่บ้านก็จะพอทุกคนแต่งงานก็ถ้าแต่งออกผู้หญิงก็คืออยู่เหมือนครอบครัวฝรั่งไม่ได้ติดต่อกัน ฉะนั้นเวลาของหมอเองเนี่ยตอนที่ถูกจับแต่งนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างทำอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็มีความรู้สึกบอกว่าอยากจะให้ตำรับตำรายาเนี่ยมันอยู่คงทนแต่ตอนนู้นน่ะหมอก็บอกคุณแม่บอกว่า ไอสมุนไพรอะค่ะมันรักษายุคนวัตกรรมมันเปลี่ยนไปยุคเวลามันจะต้องมันไม่สามารถสู้เขาได้เพราะว่ามันนานกว่าจะเห็นผล แล้วก็มันไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ที่ฉีดยาปุ๊บหายเลยฉะนั้นคุณแม่ก็จะพูดคำหนึ่งบอกว่าให้เอาไปพัฒนา ให้มันเห็นผลได้เร็วแล้วก็ต่อยอดนะคะเป็นที่มาของ ตอนนู้นก็หมอเปิดคลินิกก่อนนะคะเป็นคลินิกเทพทานแพทย์แผนไทยจีน แล้วก็ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยกฎหมายของพรบ ของคนที่เป็นเวชกรรมการจบมันจะมี2ประเภทนะคะก็คือเภสัชกรรมเรียน3ปีแล้วสอบปีที่3เวชกรรมเรียน5ปีก็สอบปีที่6นะคะก็หมอเป็นสมัยนั้นหมอเป็นแพทย์คนเดียวที่พอเรียนครบ5ปีแล้วก็สอบปีที่5ขึ้นปีที่6เนี่ยที่มีสิทธิสอบเวชกรรมหมอสอบได้ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติหมอภูมิใจมากค่ะ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เปิดมันก็จะมีข้อกฎหมายบอกว่า ถ้าคนไข้มาแล้วไม่เจอหมอ3 ครั้งหมายความว่าเราจะต้องขึ้นป้ายไว้ว่าวันที่เท่านี้เท่านี้หมอท่านนี้จะไม่อยู่นะคะแต่ถ้าคนไข้มาแล้วไม่เจอเราแบบเนี้ย3 ครั้งคนไข้มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปกองประกอบโรคศิลป์ได้โอกาสที่จะถูกพักใบอนุญาตหรือถูกใบตักเตือนก็มีอันนั้นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2คนไข้เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่สิ่งที่หมอเจอคือคนไข้บางรายไม่มีเงินคนไข้บางรายหายแล้วเอากล้วยเอาอะไรมาฝากเห็นน้ำตาไหลเราก็รู้สึกดีกับคนไข้บางครั้งคนไข้ ไม่มีเงินแบบเงินไม่พอเราก็ให้ค่ารถกลับไปด้วย แล้วมันก็เริ่มขยายแน่นมากขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วทำไมหมอจะต้องมารักษาแต่คนป่วยในคลินิก ทำไมเราไม่ทำให้คนที่กำลังไม่ป่วยหรือที่ป่วยถึงขั้นที่ต้องมาหาหมอแล้วเนี่ยมาแออัดกันแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจที่ตอนนั้นนะคะ ก็คือจะเปิดเป็นโรงงานผลิตยาก็คือเทพทานโอสถ ที่มาของเทพทานโอสถก็คือหมอก็คิดว่า แม่ก็คือเทพ จริงๆแล้วไม่ใช่คิดดูจากหนังสือธรรมะนะคะ เขาบอกแม่ก็คือเทพ คำว่าประธานเนี่ยท่านให้สูตรมานะโอสถก็คือยา ก็เลยตั้งเป็นเทพทานโอสถ ตั้งเองคิดเองตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นได้1ปีครึ่งสมัยนั้นพรบ ของยาก็ไม่สามารถในจัดทำในธุรกิจขายตรงได้ ก็มันจะมีข้อกฎหมายบางอย่างที่คนที่เอาไปทำธุรกิจนั้นเนี่ยไม่ได้มีใบเภสัชกรรม ไม่ได้มีใบเป็นหมอ เวลาที่เราเอาไปให้กับคนไข้ เราก็วิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกนะคะ มันก็เป็นที่มาของการที่กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ก็ออกมาเป็นตั้งโรงงานขึ้นมาอีกบริษัทเป็นบริษัท Di-Well เป็นโรงงานผลิตเสริมอาหารนะคะ ก็ ผลิตให้กับลูกค้าบริษัทขายตรง ตลอดระยะเวลาที่10ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาของหมอจะเป็นราคาสินค้า 5 ดาว ทุกๆบริษัทนะคะ เวลาเราผลิตเราก็จะมีจริยธรรมก็คือถ้าสูตรนี้ให้กับบริษัทนี้ แล้วเราจะไม่ผลิตให้กับคู่แข่ง สังเกตดีๆนะคะ การที่หมอเดินทางสาย ตรงเนี่ยไม่ใช่สายกลางอะหมอก็ลองผิดลองถูกมาตลอด จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันต้อง balance กัน ถ้าหมอผลิตให้กับบริษัทนี้ A หมอก็ต้องผลิตให้บริษัท B เพราะ A กับ B จะได้แข่งขันในตลาดที่จะทำ แต่ถ้า A ทำอย่างเดียว A ไม่ทำ หมอก็ต้อง ไปหาลูกค้าใหม่ แต่ถ้ามี2อัน balance กัน เขาก็จะแข่งขันกันในการที่จะทำ จะไม่นิ่ง จะไม่เฉื่อยนะคะ แต่ที่ผ่านมาอสูตรนี้ให้บริษัทนี้อสูตรนี้ให้บริษัทนี้ หลายหลายอย่าง 20 ปีที่เกิดขึ้นคือล้มบนฟูกก็มี คำว่าล้มบนฟูกคือสินค้าเอาจากหมอไปเนี่ยหมอกำไร 20-30 บาท แต่เวลาที่เขาไปบวกในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยบวก 5 เท่า 6 เท่านะคะ แล้วบางบริษัทบวกเพิ่มก่อนแล้วค่อยไปบวก 5 เท่า 6 เท่า มันทำให้สินค้าราคาสูง จับต้องลำบากนะคะ แล้วบางบริษัท 2-3 พันล้านก็ล้มบนฟูก ทำให้ชีวิตของเราก็คือลุ่มๆดอนๆ การรับ OEM นั้นเปรียบเสมือนเรือจ้างหรือครูนั่นเองนะคะ ถูกหวยทุกงวดนะคะ วันที่1ก็ถูก วันที่16ก็ถูก แต่ถูกเลขท้าย2ตัวไม่ได้ทำให้รวยนะคะ แต่ในขณะที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเห็นเป็นเก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์เนี่ย ยาของหมอได้ผล มีบางบริษัทที่รู้จักหมอแล้วก็ ไปเปิดขายตรงเองแล้วก็จากแม่ทีมก็ไปเปิดแล้วก็บอกว่าคุณหมอมาช่วยผลิตเอาคุณภาพประมาณเนี้ย แล้วก็กินไปสัก 2-3 เดือนมันจะดีขึ้นเองหมอถามไปคำหนึ่งบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดคนไข้ถามว่าหยงชุนหยงชิงของหมอทำไมทานแค่7วันถึง15วันอาการหายอาการดีขึ้นนอนหลับสนิทปัสสาวะเนี่ยไม่ต้องคืนละ 3-4 รอบแต่ถ้าของอันเนี้ยผลิตจากคุณหมอเหมือนกันแต่ทำไม 2-3 เดือนแล้วถึงค่อยดีขึ้นหมอก็คุยกับคนที่มาเจรจากับหมอบอกว่าหมอจะสามารถบอกได้ไหมว่าอ๋ออันเนี้ยราคาถูก แล้วคุณบอกว่าให้หมอเนี่ยมันเป็นงี้ต้องสัก 3-4 เดือนมันก็ทำไม่ได้เพราะหมอมีจริยธรรมคือยาต้องมาตรฐานเดียวนะคะ ค่ะ ฉะนั้นเมื่อยามาตรฐานเดียวปุ๊บคนจนคนรวยต้องกินราคาเดียวกัน มันก็เลยทำให้ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นอุปสรรคหลายๆอย่างหลายๆอย่าง ฉะนั้นวันเวลาผ่านไปหมอก็เก็บเกี่ยวสร้างสมนะคะในเรื่องของ ประวัติในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆที่หมอได้รับแล้วก็ความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราจะผลิตขายเซเว่นนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเหตุผลเพราะว่า1ต้องใช้ทุนสูงอันที่2ก็คือการที่ เขาเอาเราไปเข้าไปใน3เดือนแรกเนี่ยใน100สาขานั้นน่ะเขาจะไม่บอกเราว่าเขาเทสสินค้าเรา100สาขาตรงไหนบ้างเราก็ต้องนั่งสวดมนต์อธิษฐานเอาว่าขอให้ลูกค้าเนี่ยต้องไปเจอ100สาขานั้นเพราะพอประเมินเสร็จเมื่อ100สาขานั้นน่ะเข้าเกณฑ์ประเมินผ่านแล้วเขาถึงจะให้ขายต่อเป็น500สาขา แล้วก็ 1,000 สาขา 5,000 สาขา 10,000 สาขาปัจจุบัน 25,700 กว่าสาขาค่ะ ในขณะที่เราอยู่ในเซเว่น 11 ปีนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคู่แข่งที่เคยขายดีอยู่ก่อนนั้นพอสินค้าเราเข้าไป ก็ผ่านไป6เดือนคู่แข่งค่อยๆทยอยหายไปปัจจุบันสินค้าเรายังคงขาย number one อยู่เลยด้วยวัตถุดิบเกรด A พรีเมียมค่ะ แต่ก็อีกนะคะอันนั้นก็คือทำให้เขารวย เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือเรามีมาตรฐานในโรงงานที่ผลิตเพราะฉะนั้นสิ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นให้เป็นตัวอย่างว่าทุกท่านเชื่อมั่นได้ว่าการที่ท่านมาอยู่ใน BEMORE LIFE ซึ่งเป็นบริษัทของหมอเองนะคะเป็นบริษัทของท่านประธานบริหารคุณรัตดาฉายแก้วเองนั้นเนี่ยท่านอยู่ถูกที่ถูกเวลา เลยทีเดียวตบมือให้ตัวท่านด้วยค่ะ สิ่งที่หมอจะเรียนให้ทราบว่ารางวัลล่าสุดนะคะ ถามว่ารางวัลพวกนี้ใช้เงินซื้อไม่ได้ ต้องใช้ความสามารถระยะเวลาในการที่จะทำคุณสมบัตินะคะ อันนี้ต้องขอบพระคุณน้องเปรี้ยวนะคะ น้องเปรี้ยวเตรียมสคริปต์ให้ ก็คือ วันที่ 28 นะคะ ก็คือวันนี้หมอจะแจ้งข่าวว่าบริษัท Di-Well กรุ๊ปเนี่ยได้ทำหนังสือเรียนเชิญกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานให้เข้ามาตรวจประเมินบริษัทนะคะ เพื่อรองรับมาตรฐานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แบ่งเป็น 2 ระยะนะคะ ครั้งที่ 1 ก็คือช่วงกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ครั้งที่ 2 ก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อเข้าตรวจสถานที่ในการประเมินการผลิตพื้นที่ปฏิบัติงาน และความปลอดภัยของสถานที่ประกอบการ โดยมีการสัมภาษณ์พนักงาน ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าตอบแทน และสวัสดิการที่ได้รับจากบริษัทของหมอนะคะ และอื่นๆอีกหลายๆอย่าง ในขณะที่ตามที่กฎหมายกำหนด และก็สิ่งที่เรามีมากกว่า ซึ่งผลจากการตรวจสอบสถานที่ประกอบการนะคะ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานก็ได้มีหนังสือรับรองนะคะ ให้กับบริษัท Di-Well กรุ๊ปซึ่งผ่านมาตรฐานแรงงานไทยมรท 8001 ถึง 2563 ณ วันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะคะ ให้เป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน ปฏิบัติสอดคล้องกับมาตรฐานกฎหมาย ว่าด้วยสิทธิขั้นพื้นฐานแรงงานนะคะ และ เป็นที่มาของเครื่องหมาย Trust Mark นะคะ ที่ มีรูปที่หมอกับท่านประธานบริหารไปรับมานะคะ โดยบริษัท ส่งเข้าคัดเลือกนะคะ ทั้งหมด โดย 305 บริษัทนะคะ โดยมีบริษัทที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 99 บริษัท แบ่งเป็นบริษัทใหม่นะคะ 30 บริษัท ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Di-Well เราอยู่ใน1ของ 30 บริษัทค่ะ และ BEMORE LIFE ก็อยู่1ใน 30 บริษัทด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างต่างประเทศนะคะ ได้เชิญบริษัท BEMORE LIFE แล้วก็บริษัท Di-Well กรุ๊ปไปรับเครื่องหมายมาตรฐานนะคะ Thailand Trust Mark นะคะ หรือ T-Mark ประจำปี 2567 เพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้ประกอบการใหม่ ในวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ณ สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ โดยรายละเอียดนะคะ ความหมายของเครื่องหมาย Trust Mark นะคะ ก็คือรับรองคุณภาพมาตรฐานที่สร้างความน่าเชื่อถือสำหรับสินค้าและบริการของประเทศไทย สู่มาตรฐานสากลโลกนะคะ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการ การประชาสัมพันธ์สินค้าผ่านสื่อต่างๆ การกระจายสินค้าทั้งในและต่างประเทศ ตบมือให้บริษัทที่ท่านนั่งอยู่ด้วยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำคุณสมบัติต่างๆเพื่อ เราจะไปทั่วโลกเพื่อกอบโกยชื่อเสียงนะคะและก็สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆของประเทศไทยให้ทั่วโลกได้รับรู้กัน ในขณะที่ท่านมานั่งอยู่ในบริษัท BEMORE LIFE บ้านที่จะสร้างความมั่งคั่งความอบอุ่นในเรื่องของสุขภาพการดูแลความรักความสามัคคีและในความมั่นคงที่จะส่งต่อให้ลูกหลานท่าน หมอยินดีเหลือเกินที่ทุกท่านมาถูกบริษัทและขอให้ท่านนะคะจงเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไปดูแลครอบครัวคนที่ท่านรักนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกๆนะคะและวันนี้อีกอันหนึ่งที่หมอเห็นหมอขับรถมาหมอชื่นชมนะคะคนที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยมีใจรักเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้มองผ่านหมอขับรถไปถ่ายด้านหลังหมอเห็นมีรถอยู่คันหนึ่งมีสติ๊กเกอร์ใหญ่มากเลย BEMORE LIFE ติดอยู่ทุกจุดเลยค่ะปรบมือให้รถคันนั้นด้วยค่ะ หรืออาจจะมีหลายๆคันนะคะซึ่งถามว่าท่านทราบไหมคะนั่นคือการประชาสัมพันธ์ที่เวลารถท่านไปตรงไหนเวลาไปติดใครเห็นเอ๊ะ BEMORE LIFE คืออะไรถ้าให้ดีติดเบอร์โทรศัพท์ด้วยจะเจ๋งมากเลยค่ะ นะคะแล้วก็ทั้งนี้หมอรู้สึกดีใจที่ความพร้อมในด้านของผลิตภัณฑ์ความมาตรฐานของโรงงานแล้วเรายังมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่คำว่าเชี่ยวชาญในที่นี้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านทฤษฎีและทางด้านปฏิบัตินะคะหลายๆคนเนี่ยเป็นหนอนหนังสือหนอนหนังสือคือเวลาจะเรียนอะไรก็สอบผ่านหมดเลยเชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีแต่เวลาลงมือปฏิบัติจริงขอโทษนะคะมันมีเรื่องต้องให้ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา หลายๆท่านอาจจะเกิดอย่างทริคเทคนิคบางอย่างอย่างเงี้ยบางทีทำไมหลายๆท่านคุณหมอก๊อฟขึ้นมาแล้วเดี๋ยวต้องมีชิมยาเดี๋ยวต้องมีชิมอันนั้นอันนี้ท่านทราบไหมคะเรามีเครื่องมือทันสมัยที่วัดความหวานได้เรามีเครื่องมือทันสมัยที่ใช้คอมพิวเตอร์คุมระบบได้แต่ความเป็นจริงบางอย่าง สมุนไพรบางอย่างเนี่ยพอฤดูกาลมันเปลี่ยน รสชาติมันเปลี่ยน ขนาดความหวานตอนสมัยก่อนที่หมอผลิตเองตอน ที่หมอต้องวัดบิกของความหวานเองใช้เครื่องบิกของวัดความหวานเวลาตอนร้อนก็บิกที่ตรงของคงที่เท่าที่เราตั้งไว้พอเวลาเย็นแล้วบิกมันเกินความหวานมันเกินอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันต้องชิมแล้วก็ชิมบ่อยๆชิมบ่อยๆมันเกิดความชำนาญเพราะฉะนั้นการที่จะต้องเชี่ยวชาญทั้งทฤษฎีและปฏิบัติหาน้อยคนนะคะที่จะทำได้เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกดีๆหลายๆอย่างที่เราเห็นหมอใน YouTube อะไรต่างๆเนี่ย ผ่านความเชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีมา แต่การปฏิบัตินั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องท่านต้องเป็นผู้เลือกที่ฉลาดนะคะ ต่อมาค่ะ ความที่เป็นผู้นำของแม่ทีมเนี่ยความเป็นมืออาชีพของเขาเหล่านั้นเนี่ยท่านมาฝากอนาคตได้แม่ทีมหรือผู้นำของท่านไม่ใช่มือสมัครเล่นนะคะ ต่อมาอนาคตที่มั่นคงอีกความมั่นคงของลูกหลานของท่านคือมีเจน2ท่านทราบไหมคะทุกวันนี้เนี่ย เจนแรกอย่างหมอจากท่านประธานบริหารเนี่ยท่านรองประธานทั้งคู่เนี่ยทริปต่างๆที่ท่านได้ไปเที่ยวสวยงามที่ท่านไปกินดีอยู่ดีที่ประสานงานนู้นนี้นั้นเนี่ย เกิดจากเจน2ทั้งนั้นเลยค่ะตบมือให้เจน2ของหมอด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าท่านไม่รีบทำนะคะเดี๋ยวหมอเจนแรกเกษียณแล้วเนี่ยท่านจะได้เจอเจน2ดูแลพวกท่านค่ะ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะว่าความประทับใจของทริปนี้เนี่ย Amazing มาก ท่านพิธีกรทั้งสองเนี่ยเล่าเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่วนหนึ่งของที่พวกเราประทับใจ แม้กระทั่งทัวร์ที่น้องเขาเลือกนะคะก็จะมีเรื่อง Amazing มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งต่างๆดีๆเหล่านี้ในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ที่หมอพร้อมที่จะมาแบ่งปันแชร์ให้ทุกท่านทราบฉะนั้นหมอหวังว่าจากวันนี้200คนเดือนหน้าจะเพิ่มเป็น300 400เพื่อเราจะสร้างความสุขในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงความสุขในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินจากชีวิตที่จับต้องได้จากคุณพ่อคุณแม่จากคนที่เกษียณและสุขภาพไม่ดีจากชีวิตจริงที่เราเคยไปเจอคนที่เขา แรงงานที่เขามีบัตรคนจน300บาทถ้าเราตั้งมาตรฐานทั้งครอบครัวเราเริ่มสตาร์ทให้เขามีรายได้ 3,000 มีรายได้ 4,000 มีรายได้ 5,000 ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมให้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างรุ่งเรืองและตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
Em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh mà em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng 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 tình tình.